จุดเลย นี่คือแก๊สรั่วแล้วเกิดเหมือนถนนเพชรบุรีที่กลิ่นแก๊สหรือแก๊สทั้งหมดที่มีฟุ้งกระจายจุดไปเรื่อยถ้าระเบิดคือพี่เขาทำ ระเบิดคือคนนี้ไม่ใช่ผม ผมจะเป็นอะไรครับผู้จำเลยให้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือทำไมถึงไม่ติด และดูดีจุดต่อไปเรื่อยจุดแล้วจุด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 ไปเรื่อยจุดจุดจุดดูดีสิ่งที่เกิดขึ้นไปเรื่อย ทำไมถึงไม่ติดครับ จุดไปเรื่อย อย่าสั่นนะจุดไปเรื่อยทำไมไม่ติดครับ แก๊ส LPG ครับสิ่งที่ผมเลยบอกต่อไปนี้แก๊ส LPG มีความหนักกว่าอากาศครับแก๊ส LPG มันไม่ได้ ลอยขึ้นข้างบนมันติดที่ข้างล่างครับแก๊ส LPG ติดที่ข้างล่างคือติดตรงนี้ เห็นนะครับ นี่คือยันยัน 100% นะว่าถ้าแก๊สรั่วอยู่ในตัวบ้านมันไม่ลอยขึ้นหน้าต่างหรือบนฝ้าหรือไปที่ไหนแต่มันจะรั่วไปตามพื้นที่ต่างๆที่มันมีแม้แต่ลงห้องน้ำลงท่อมันจะระเบิดได้โอเคนะครับ นี่คือแก๊ส LPG แต่มันติดไฟแค่นี้นี่คือการเผาไหม้ของแก๊สที่เราใช้ธรรมชาติ แต่เราใช้น้ำแก๊สหรือเขาบอกเขย่าจะเกิดการขยายตัวแก๊ส LPG จะมีปัญหาตรงที่ว่าในขณะที่แก๊สนั้นเกิดการหกรั่วไหลเขาเรียกว่าน้ำแก๊สครับน้ำแก๊สที่มีที่หกรั่วไหลมันจะขยายตัวมากถึง250เท่านี่คือน้ำแก๊ส LPG นี่คือแก๊ส LPG ที่ผมอยากจะฝากไว้ว่าน้ำแก๊สที่มีอยู่นี้ถ้ามันหกหรือมันออกเต็มพื้นที่ด้วยตัวถังมันจะขยายตัว250เท่าให้ทุกคนระวังไว้นี่คือถังแก๊สในท่าตั้งปกติที่มันรั่วออกมาแต่ตราบใดก็ช่างเห็นถังแก๊สที่รั่วแล้วนอนแบบนี้ เห็นไหมครับถังตราบใดที่นอนจะเป็นวิกฤตให้ทุกคนรู้ไว้ว่าถังที่นอนนั้นจะมีความอันตรายต่อการใช้ชีวิตประจำวันถังที่นอนอาจจะรั่วตะซึมมันจะมีความเข้มข้นของน้ำแก๊สที่รั่วและจะขยายตัวให้เราทุกคนเตรียมตัวไว้เดี๋ยวเราในขณะที่ไฟไหม้เกิดขึ้นลักษณะแบบนี้ให้เราทุกคนเตรียมตัวไว้ผมจะถามครับใครอยู่บ้านเดี่ยว2ชั้นยกมือขึ้นตึกแถวทาวน์เฮาส์บ้านเดี่ยวชั้นเดียวคอนโดสูงสูงคอนโด8ชั้น